สวัสดีค่ะ มาจะเก็บบลูเบอร์รี่เสร็จก็มาเลาะเห็ด มันปุ้ย
โอ้โหขา
โอ้ค่ะ มีออเดอร์จ้ะไป
แล้วเราค่อยไปตัดเขา
เอา เราไปตัดขาที่บ้าน ว่าเฮาฟ้าวจ้ะ โอ้ยดูสิเขาเหยียบมา
เดินเหยียบ
<laughs> มาซะนะ
ดูดิมันกินไปแล้ว
เอ้ยกวางดูข้างบนข้างบนเอาข้างบน เอาข้างหน้าดีกว่าพี่ว่า นี่
ลงไปก็มีนะ
โอ้ยดู ดอกเล็กเอาไว้เผื่อเรามีออเดอร์ คุณนะ ไม่ใช่เขาจะมาเก็บก่อนเราเด้อ
ใช่สิ กลับมาแล้วด้วย
ข้างหน้าดอกใหญ่ๆว้าดอกนี้ ดอกสวยๆจ้ะ
ก็เยอะ
เรามีออเดอร์3 กิโล
ถ้าจอนอยู่นะจะกลับไปเก็บไปพัด
เก็บเนาะ
ให้มันกิน เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บ
มาเก็บก็ได้เดี๋ยวดูจ้ะดูจ้ะ ค่ะอวบๆเลยพี่พรกำลังอร่อย
โอ้ยเก็บเห็ดไม่เหนื่อยเท่าไอ้เก็บบลูเบอร์รี่
ใช่ แต่ออเดอร์เห็ดเรายังไม่มาค่ะพี่นี่ แต่เขาตอบมาแล้วแหละ
ตอบมาแล้วเหรอ
จ้ะแต่ว่าเขายังไม่ได้มีออเดอร์เขาบอก
ยังไม่มีออเดอร์
เขาไปเคลียร์ของเขาก่อน เขาไปเคลียร์ไอ้ พวกขาย ดอกไม้เขาก่อนเขาบอก เนี่ยแต่ดอยคนเก็บเหมือนกันนะพี่พร
ใช่เหรอ
เนี่ยใช่เนี่ย
แล้วทำไมเขาไม่เอาดอกใหญ่ไปพี่ว่าไอ้นั่นมันกินมากกว่า นี่ พี่เก็บไม่เล้าใจแค่นี้
เก็บไม่เราใจ ดู
นี่แหละพี่ว่า มันกิน
ไม่ใช่ ดูค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่ง สวยๆแชะกันด้วยถังหนึ่ง
เราเดินดูแล้วเราค่อยมาเอากระเป๋า
ไม่ ได้ถุงหนึ่ง
นั่นน่ะเก็บ จ้ะ
จ้ะ ปาดปาดเนี่ยมันรอคนดึงหรือคนกินก็ไม่รู้
ก็ไอ้นั่นกิน
เนาะ
สี่ตัวเลย มันกินแหว่งไป
ไปข้างบนข้างบน ตรงนี้ก่อน
เยอะเยอะเยอะที่เห็น อีก
ข้างล่างลง ทีนี้ถ้ามันออกมันออกกว้างอยู่นะ
ใช่
มีเห็ดผึ้งหวานให้เราด้วย
นั่นไอ้นั่นอยู่ตรงนู้นดอกตรงไปซ้ายมือ
นี่ผึ้งหวานเหรอ ผึ้งหวานเหรอ
เห็นอยู่ ไอ้พึ่งขาลาย กำลังเป็นตุ้มเลย เอาก่อนนะค่อยมานี่
เอานี่แหละ
เอานี่ก่อน
เอาที่ได้ตังค์ก่อน งั้นมาเก็บกินแล้วเอาไว้ทีหลัง
เอามันจะบานแล้วไป แต่ก็เอานี่ก่อน โอ้ถ้ามีมีดเนาะพี่ก็ยืนตัดเนาะ ลืมเอามีดมากัน
อยู่บ้านพ่อร้อนก็ดอกตะมุติมิ ดอกยังไม่ใหญ่ โอ้นะเห็นไหมส้มๆ ดอกส้ม
โอ้บานแล้ว
บานละ
อันนี้บนแล้วเนาะ
จ้ะ
หลายดอก
แต่ถ้ามันใหญ่พร้อมกันมันเยอะนะนี่
อันนี้ก็มี
จ้ะ
เซียนเก็บเห็ดนะคะอันนี้ อันนู้นเซียนบลูเบอร์รี่ อันนี้เซียนเก็บเห็ด
คนละเซียนกัน ดอกเล็กๆอยู่ โอ้น่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นลาย เป็นลายเห็นแล้ว
มันเป็นดอกนะเป็นตุ้มอ่ะ
เออสองสองดอกสองสองสามสามอ่ะสี่สี่สี่
นี่แหละ
เก็บกัน ว้าวมันมาแล้ว นี่พี่น้อง
เอาเราใส่ไปเลย
ค่ะ
หักบ่หักเนาะ
เฮ้ย ดูจ้ะ ดูจ้ะ นี่มันออกแล้วเนี่ย ไหนเราเห็นดอกนึงอยู่นู่น นี่เด้ อุ้ยแล้วเขาตัดหรือว่ายังไง
9 ดอก
ฮะ
อันนี้ก็ได้ตั้งเก้า
นู่นนะข้างบนข้างบน ใครได้เก้าดอกพี่เหรอ
ไม่ไอ้นั่นที่ถ่ายดู
อ๋อพี่แอนนั่นน่ะ โอ้ยเยอะอยู่
เยอะเลยอะ
จ้ะ มันแก่ไปบ้างก็มี พี่พรอ่ะ อันนั้นได้บอข้างหลังน่ะ
ข้างหลังก็แก่
แก่แล้วก็ไม่เอา อันนี้ได้บ่ โอ๊ยบ่ได้จ้ะ เอาดอกจมูกดีกว่า ไปเราไปข้างล่างเราเห็ดมันปูข้างล่าง เอาไปฟังข้างล่าง
เอาลงมา
จ้ะ มองดูพี่น้องมันแก่ โอ๊ย เห็นปะ เก็บอีกลงไปอีก
ลงไปพี่
ดูพี่ดูพี่
ทางลงเราก็มี
อ๋อนี่
ทางลงก็เยอะที่เราจะลงไป
ขาจ้ะ ขาแก่นแก่น
ดอกสวยเลยเนาะ ดูสีมันดิ อันนี้เอาบอก
เก็บเลยพี่พร พี่พรอยู่ใกล้ก็เก็บเลย เดี๋ยวมาดูนี่กันเมื่อก่อนมันก็อยู่แถวนี้นะ นี่ไงพี่พรนะ เดี๋ยวดูเก็บอันนี้ไว้
เอาวางไว้นะเดี๋ยวพี่เอาใส่ถัง
จ้ะ
เห็ดไอ้หนังไก่ก็ออกนะข้างล่างอ่ะ
อืม
เอ้ยหนังแกะ
เออท่านก็เก็บไปให้เขา เขาก็ ชอบอยู่ เก็บไปเป็นอันนี้ให้เขา ดูจากขา
อืมขา
สวยเนาะ
เลยไปแล้ว
มันอยู่ในมอสนี่
อืม สวย
เออ
นี่อีกเลย มันเหยียบดูดิลูกคนเหยียบนะ
คนเหยียบ เขาได้ลูกค้าได้กินแซ่บกว่าเรานี่น่ะ
อืม
เนาะเพราะว่าเราก็เก็บเขา
ใช่
<laughs> อะไรเหยียบแตกหมดนี่
อืม
สัตว์เดินนะเนาะ
กวางแล้วนะ
คัดออกพี่พร นี่อีกบ่
นู่นเราต้องไปทางนี้ ที่เราเคยไล่กันนู้น
ไป
ต่อไป
อันนี้มันเล็กอยู่ ทิ้งมันไว้ก่อน
เราจะเอากระเป๋าไปเลยเหรอ
จ้ะ เอาไปเลยเอาตรงนี้ก่อนหน่อยนึง
ไม่เลิกทั้งนี้ ที่ถ่ายไว้ตรงที่เขา
เท่าบ่ สวยอยู่ ก่อนพวกหนูเก็บแถวนี้แหละ แสดงว่า เก็บไปแล้ว ป้าเราเดินขึ้นไป ไปจ้ะไปหาต่อ เมื่อปีนั้นหนูเก็บแถวเนี้ยหมวกแดง เยอะมากเลย ฮะ โอเค ไป ฮะ เอ็ดหนังไก่ ขายาวจั่ว หนังไก่ โอ้ย มีคนเก็บไปแล้วพี่กาพี่พร เอาหนังไก่ก่อน มีคนเก็บไปแล้ว หนูถึงบอกว่ามันรอยคนเก็บ ป๊าดมันเอานะ ดูขานางด้วยจ้ะ มองดู สะอ่อนแห้ง สะอ่อนแห้ง โอ้
ถือได้ปะ
ฮะ
ไม่ได้แล้วถังให้
มา โอ้โห
โอ้นี่ดอกเบ้อเร่อเลย
เก็บมาพี่พร
เอาไหมน่ะ
เอา
หรือว่าเราค่อยลงมา
เอาไปเลย
เอาไปเลยเหรอ
เห็นอันนี้
โอ้
อันนี้ อ้าว ดอกนี้เท้า หาอีกจ้ะ แต่ว่าแปลกเห็ดผึ้งหวานยังไม่ออกเลย มันก็ออกใกล้เลี่ยกันนะ นี่ยังนี่ อันนี้แม่นบ่ อันนี้แม่นบ่ บ่แม่น เออพี่พรเดินขึ้นไปตรงข้างบนนี่ อีกกลุ่มหนึ่ง สองสามดอก
ป่าอื่นไม่มีเหรอ
ป่าอื่นก็ข้างบนนู่นแหละเหนือแล้ว เอาไว้วันหลัง
ยังไม่ได้
เดี๋ยวหลอกล่อพี่หวานไปก่อน
ไปไหน
หลอกล่อพี่หวานไปกับเรา
โอ้โหจะไปรถนั่นละรถเก๋งอะ
เออ
ถ้าแกจะไปก็ว่าจะไปที่
อ๋อเดี๋ยวไปพรุ่งนี้เหรอ อ้าว ก็ไปกับเขา เก็บเห็ด ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อน แล้วเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ ดูกันนะ เห็ดเหลือง เก็บเห็ดแกะจ้ะ
หนังแกะน่ากิน
เห็ดหนังแกะสวย
โอ้ยเหยียบ ตีเหยียบปะเนี่ย
จ้ะ ไม่ มันเป็นของมันอยู่แล้ว
ไม่ใช่มันใช่ไหม อ๋อเห็ดอันนี้น่ากิน
จะถามเขาว่าเขาเอาไหม ถ้าเอาแล้วก็ โอ้เต็มเลยพี่พร เอ้ย
เมื่อกี้ข้างบนพี่เห็นไม่ใช่
วะย้อนดู
โอ้โห
เห็ดเหลืองก็อยู่ข้างๆกันนั่น <laughs> ล้มซะ
เห็ดอันนี้มันน่ากินนะพี่จ๊ะ
มันอร่อยนะ
จะรอเลย
ถามเขากันว่าเขาเอาไหม เอาก็ขายไปเลย
มันก็เหมือนเห็ดหนังแกะนะเอ้ยเห็ดหนังไก่
เห็ดหนังไก่ มันยังสวยอยู่ ถามเขาเอาโลด ดูค่ะ หน่อยสักหน่อยนึง แต่มันหอมนะ หอมหอม เดนมาร์กนี่บ่
บอก มีแต่หนังไก่
หนังไก่
หนังแกะ เอาที่ลืมถ่ายเรื่องเก็บ ลืมเลย
ลืมยัง
เออ เดี๋ยว
ถ่ายติล่ะ หุ่นมันหลายดอกอยู่ ถ่ายยัง เอาแล้วนะ เอา หนังแกะ สวยจ้ะ เอาพี่ไป
ที่เก็บเห็ด นี่แหละ ฝากช่องเลยจ้า Chutikan Channel เก็บเห็ดนี่จ้ะ
ชอบนักเก็บเห็ด
หนังแกะ อร่อย อร่อย
เห็ดหนังแกะ ฟูลซบ ฟูลซบ
อร่อยมากเห็ดนี่
มันปูดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็ดมันปูกำพร้า
มันปู เห็ดไม่ได้หลายดอกนี่ค่ะ
ปูแต่ไม่ใช่อันนี้ ดอกตะมุตะมิ โอ้ย ตาต้นเห็ดบานตีจ้ะ ทำไมมันยังออกละอ่อนเนาะ กลิ่นหอมเชีย
นี่คือลืมเขา
เอา
ดอกสวยๆ เยอะมาก
ขา
ขาสวยเนาะ
ปีนี้เห็ดขาสวย
ๆ พี่มันสวยทุกปีนะ
มา
เออ อุ้ย อุ้ย โทษ โทษ
ไม่เป็นไร
เคยนั่นยูทูบมาวะ แต่คือตัวฟันเฟืองอะ
อันนี้มันไหม้ น้อยอยู่จ้ะ ยังออกไม่เยอะ ยังไม่บูม มันขึ้นฝนตกหนักอยู่เด้ ตีคิดว่าอาจจะเริ่มแล้วแหละ ว้าย ข้างหน้านะเห็นแล้ว ผึ้งขาลาย ดอกหนึ่ง นี่ ได้อยู่จ้ะ ปุ๊บ โอ้ย โอ้ย เอากระเป๋าก่อน กระเป๋าก่อน อันนี้ไปวางข้างล่างก่อนจ้ะ นี่เขาจะเก็บราสเบอร์รี่ตรงนี้จ้ะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันค่ะ
นะคะ บลูเบอร์รี่ก็ได้
ยานี่ผลงานของตีเมื่อวานนะคะเนาะ เขาก็ลงไปแล้วร่อนเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็อีกทางนี้ด้วยเนาะค่ะ อันนี้ของพี่เพิ่นจ้ะ นี่ แล้วตีก็จะมาสรุปคลิปให้ดูนะคะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปแล้วเมื่อวาน อันนี้จะได้ 5 กิโลนะคะ ราสเบอร์รี่จะได้ 5 กิโลเป๊ะนะคะ แล้วก็ลูกใส่ได้ 3 กิโลกว่า แล้วจะมาหามาเติมนะคะ นอกนั้นก็ไอเนี่ยตีได้ 20 โล อันนี้แบบบ่ใส่จ้ะ บ่แบบไม่ได้เลือกอะเนาะ อันนี้ 20 โลตีได้จ้ะ ทั้งหมดเนาะ นี่ค่ะ ผลงานของพวกเฮาเก่งขนาดจ้า และคลิปนี้ตี้จบคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันนี้เฮาก็ออกล่าตามหาผลไม้กันคือเก่าค่ะ จะไปป่าใหม่เนาะค่ะเนาะ มีอะไรก็เก็บอันนั้นค่ะ เห็ดก็มีเนาะค่ะเนาะ นะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ